สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูปานะคะ ครูปามีกอไก่ถึงฮอนกฮูกมาฝากเด็กๆ เรามาดูกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ธอมณโฑ ฒอผู้เฒ่า ณอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ตัวอะไรคะ ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ตัวอะไรคะ ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ศอศาลา ษอฤๅษี ตัวนี้น่ากลัวจัง สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูกตาโต เด็กๆ จ๋า เด็กๆ ลองฝึกฟังดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย